ว่องไวนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวซีตานะครับพี่น้อง เป็นของ ตี๋นำพานะครับ ตัวนี้เอามาทดลองนะครับพี่น้อง ตัวทดลอง ตัวสั่งแท้ท่านมาครับ ตัวสั่งแท้ตัวกันน้ำครับสองตัวนี้บ่กันน้ำครับ ตัวนี้เอามาทดลองเบิ่งครับสองตัว นะครับข้างละตัวครับ ขนาดใส่ข้างละสองตัวก็ สุดยอดเลยครับ ว่องไว นะครับ TNP นะครับ ตี๋นำพา นะครับ ส่วนระบบไฟระบบไฟของเขาทั้งหมดนี่ ใส่ของ ตี๋นำพาทั้งหมดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ของตี๋นำพาทั้งหมดครับ ว่าสิเป็นซิตี้นะครับซิตี้ ซิตี้มีทั้งหมดสิบตัวครับแต่ใส่แค่แปดนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งซ่อมซ่อมอยู่ครับ ซ่อมมาท่านไหนแล้วครับพี่น้อง <coughs> ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ได้ใส่ครับ เพราะว่ามันไม่มีครู โมนี่ก็ของตี๋นำพาครับ ของตี๋นำพาทั้งหมดนะครับ ว่าจะเป็นจอครับจอของบริษัทตี๋นำพา นะครับขอฝาก ไว้นำกันแล้วกันนะครับพี่น้อง <coughs> ระบบไฟของเรา ทั้งเวทีนะครับพี่น้องเป็นของบริษัทตี๋นำพานะครับ ระบบไฟคุณภาพนะครับแบรนด์ ตี๋นำพา ครับบริการดีนะครับ <coughs> พี่น้อง ครับระบบแสง สี ระบบแสงสีนะครับ ตัวนี้ทดลองนะครับไฟเชียร์นะครับ ไฟเชียร์ วอร์มไว้ครับเชียร์วอร์มไว้ แบบ สี่ตานะครับ มีสี่ตานะครับบ่ได้มีหลายๆหลอดคือจั่งซี้ครับ บ่ได้มีหลายหลอดแบบนี้ครับ นี่แค่มีสี่หลอด นะครับ จั่งใดก็ขอฝากติดตามผลงานนะครับ ทีมงานคำผุนร่วมมิตรไว้ แหน่ก็ดีครับพี่น้อง เป็นทีมงานคำผุนนะครับ แล้วก็ขอฝากร้าน นะครับ ไฟนะครับ ตี๋นำพาเนี่ยครับ ไว้นำแหน่ สนจิตสนใจ สั่งได้ครับ สั่งได้ครับ เดี๋ยวสิติดเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปกันแล้วกันครับพี่น้อง